หัวหน้าจำเป็นอย่างยิ่งผู้จัดการจำเป็นอย่างยิ่งปัจจุบันต้องบริหารจัดการภายใต้ ข้อมูล information การตัดสินใจคุณรู้ไหมนะวันนี้เองเนี่ยนะการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซเชียลก็ตามเป็นเรื่องของแพลตฟอร์มต่างๆทุกคนพยายามที่จะเก็บข้อมูลให้ได้เยอะที่สุดและเอาข้อมูลมาเป็นตัวตัดสินใจก็อย่างที่บอกไงถ้าคุณไม่มีข้อมูลคุณตัดสินใจไม่ได้ ใช้ความบังเอิญใช้ความคิดใช้การเขาเรียกว่าอย่างรู้ไม่ได้คุณจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเก็บรวบรวมข้อมูลว่าเฮ้ยพฤติกรรมลูกค้าเป็นไง อยากขายเพิ่มพฤติกรรมลูกค้าเป็นไง ประวัติเคยทำแบบนี้มันเป็นยังไงบ้างนะเราจำเป็นอย่างยิ่งต้องรวบรวมข้อมูลข้อมูลมีทั้งภายในและภายนอกเอามารวบรวมกันไม่ใช่แค่ดูด้านใดด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นเองจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องศึกษาเพิ่มเติมเพื่อจะค้นคว้าหาข้อมูลนำข้อมูลเอามาใช้ในการตัดสินใจ ข้อมูลคือหัวใจณวันนี้เองข้อมูลคือนะครับหัวใจสำคัญของการบริหารจัดการไม่งั้นมันจะสเปะสปะมันจะมั่วไปหมดเลย หมายถึงการขายเนี่ยกลับไปดูก่อนว่าลูกค้าชอบอะไรลูกค้ามีพฤติกรรมอย่างไรแล้วเราจะตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างไร